สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ป้อมประนอมไรนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารวันไม่ใช่วันอังคารวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 9:58 น.นะครับ ประมาณนะครับ ประมาณ
จ้า ง่วง มาแล้ว
10 โมงอาจ จะเข้ามานะครับ10 โมงแล้วนะครับ 10 โมง ไม่ใช่58 นาทีนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แยกบางบอนหน้าธนาคาร กสิกรนะครับ ก็เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับ ตำรวจเขาไม่จับนะครับถ้าคุณสวมหมวกกันน็อกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับวันนี้นี่ยืนอยู่กัน ใกล้ๆเลยนะครับ
เรื่องก็เพื่อนเขาทำได้งาน เพื่อนเขา สร้างโรงพยาบาล โคตรเวอร์เลย มีตังค์ซื้อเครื่อง
ช่วงนี้จะเป็นด้านขาออกนะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีทั้ง12ท่านนะครับ อยู่ป้อมคนหนึ่งนะครับนู่นทางนู้นก็คนหนึ่งนะ
พูดอย่างนี้คนเขาไม่
นู่นครับยืนอยู่ทางนู้นคนหนึ่ง เห็นไหมครับอยู่ป้อมนู่น
พูดไปพูดมา
ด้วยความสุภาพนะครับอย่าด่าที่ตำรวจนะครับผมมานำเสนอแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนนะครับ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับนี่ครับยืนดักกันแบบนี้แหละครับง่ายดีนะครับท่านผู้กองมาหรือเปล่านะครับวันนี้619นะครับท่าน619เนี่ยมายืน อำนวยความสะดวกนะครับนะ โน่นนะครับทั้งสองช่องทาง ทั้งขาออกขาเข้าเลยนะครับ
ของที่คือ
สามแยกบางบอนนะครับแยกบางบอนถนนเอกชัยด้านขาออกนะครับตำรวจ <laughs> ไม่เห็นผมนะครับยืนอยู่เห็นผมอยู่นะครับแต่ไม่คิดว่าผมจะ มาถ่ายนะครับตรงนี้ ผมก็ยืนอยู่ที่ปลอดภัยนะครับนะยืนอยู่ที่เนี่ยในตรงนี้เห็นไหมหน้าธนาคารยืนปลอดภัยนะครับไม่ นะครับไม่ได้ไปถามนะครับนะไม่ได้ไปถาม เราก็ ยืนอยู่แบบ แต่ถ้าเขาแบบ ที่จะจับจริงๆเขาต้องมีใบสั่งนะครับใบสั่งมีอยู่แล้วครับอยู่ใต้เบาะนะ โอ้ครับ สวัสดีครับน้องป้อมครับสวัสดีครับ เรามา ชม ตำรวจนะครับกวดขันวินัยจราจรแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ พอดีผมจะไปทำธุระนะครับพอดีผมจะไปทำธุระก็เลย เห็นนะครับจราจร อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ กวดขันวินัยจราจรทั้งสองฝั่งนะครับ นะตรงนี้จอดไม่ได้นะครับนะ ก็บอกนะครับตรงนี้จอดไม่ได้ เห็นไหมเขาเดินมาครับเห็นไหมเขาเดินมาเห็นไหมครับ <coughs> มามีสามนายนะครับยืนดักกัน จุดจ๊ะเอ๋นะครับนะถือว่าเป็นจุดจ๊ะเอ๋ นู่นนะครับโดนไปแล้วนะครับ โดนไปแล้ว ฝั่งนู้นโดนไปแล้วนะครับมีตำรวจอยู่ สามแยกบางบอนครับสามแยกบางบอน
มาดิมา
สวัสดีครับ ทำอะไรกันครับพี่ครับ
อ๋อ ปฏิบัติหน้าที่ครับ เข้าเวรพอดี
กวดขันวินัยจราจรเหรอครับพี่
ไม่ได้กวดก็กวดไปเรื่อยแหละจุดนี้ผมอยู่จุดนี้ปฏิบัติ
การจราจรเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อ๋อ ก็
ตั้งแต่มีเคนถล่ม
การ อ๋อมันคนมาใช้น้อย
ผู้กองมาไหมวันนี้ผู้กองมาไหม
ผู้กองไหน
ท่านผู้กอง อะไรนะ อีกอะไรนะท่านผู้กองนมๆอ่ะ
โอ้คนละกะไม่ได้คนได้คนละกะ
เหรอไม่มาเหรอ
คนละกะคนละกะไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อคนละกะนะ
ไม่ใช่ไหมใช่ไหมไม่มี
ใช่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 
อ๋อนึกว่าใครรอ
ตำรวจ จราจรสน.บางขุนเทียนส่วนมากจะพูดจาดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ แต่ท่านผู้กองสารวัตรหลายท่านนะ
อ๋อผู้กองผู้กองผู้กองอ๋อคนละกะ
เราก็ มาประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
คนไม่ คือผมฝากท่านเลยคือพวกที่ฝ่าฝืนนี่เยอะมากนะครับเราก็
อืม
นะเห็นด้วยในการปฏิบัติหน้าที่นะไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าหนึ่งชาวต่างชาติเนี่ยชาวเมียนมาเนี่ย
ครับพี่ครับครับ
ไม่สวมหมวกกันน็อกเยอะไม่มีใบขับขี่
ครับพี่
มีทุกอย่าง
ครับ
จับเยอะไหมท่าน
ก็เรื่อยๆนะมันก็ตรวจกันพอดีมันจอดไงพวกนี้เขาร้องเรียนบ่อยมันแท็กซี่
จอดไม่ได้บางทีแท็กซี่ก็จอดอยู่ตรงนี้
<laughs> ไม่ได้ มันเลี้ยวมาเนี่ยมันมาจอดรอไงรับผู้โดยสารให้เลยไปนิดนึง
มันมีคน
เออ
ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาบอกว่า พวก
อืม
แท็กซี่พวกสามล้อ
เออใช่ใช่พี่ เออ
รถสองแถวชอบมาจอดตรงนี้แล้วทำให้การจราจรติดขัด
เป็นหน้าธนาคารด้วยเนาะ
มันก็ไม่ดีนะครับผมก็ฝากบางทีก็บอกว่าตำรวจไม่ทำงานไม่ได้นะผมเห็นพวกพี่ก็ทำงาน
ประมาณ ครับครับ ครับ ใช่พี่ ครับครับพี่
อยู่ตลอด
ครับ
คือมันเป็นหน้าที่เนาะเราจะไปว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับบางคนเขาไม่เข้าใจผมก็พยายามให้เข้าใจว่า
อ๋อ
ตำรวจในนครบาลเนี่ยเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาอยู่แล้วถ้าไม่ทำผิดเขาไม่จับใช่ไหมล่ะพี่ๆตำรวจเขาไม่จับอยู่แล้ว
ทั้งจับทั้งเตือน
ทั้งจับทั้งเตือน
ในสองอย่าง ตามกฎหมาย เจอผู้กระทำความผิดก็ว่ากล่าวบ้าง
นี่ถ้าเป็นจราจร ที่แบบต้องการทำยอดนะเขาจะมีใบสั่งแบบกระโดดไปเลยนะนี่ผมเห็นแบบผมเห็น
เหรอ
ท่านประพันธ์แล้วก็
อ๋อ ครับครับ
ไม่มีลักษณะแบบนั้นนะอันนี้ก็ชื่นชมเพราะว่าเห็นแบบ
ครับพี่ครับ อ่า ดีดีดีสะท้อนมุมดีพี่ก็ผมก็มองนะ
สื่อ เอาให้ตำรวจมุมดีอยู่แล้ว
พี่ก็สะท้อนมุมดีผมก็ว่าดีเหมือนกันนะตำรวจจะเขาได้ตื่นเต้นบางที คุณไปทำไม่ถูกต้องเนาะ
ไม่คนไม่ดีคือตำรวจจราจรทำดีแล้วพี่
ใช่
คือมันเป็นหน้าที่ใช่ไหมล่ะ
เออ
จะไปบอกว่าไม่ดีไม่ได้นะ
เออ
คือผมนำเสนอมาหลายปีแล้วก็
เออนำพี่นำเสนอมา
มันดีอยู่แล้วการกวดขัน
จะมีบางคนอาจจะว่านั่นนี่เนี่ยมันก็
มันก็ feedback ผมบ้างเหมือนกันบางคนแบบไม่เข้าใจผมก็ด่าทั้งพี่ตำรวจก็ด่า
ไม่ยอมรับใช่ ตากแดด เออ อ๋อ อ๋อ
ทั้งสมาคมด้วยนะครับเราก็ต้องแบบทนแรงเสียดทาน
ของพี่ อ๋อครับ ใช่ครับพี่ใช่
แต่ผมนำเสนออยากให้ทุกคนเนี่ยเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรไม่ฝ่าฝืน
ถูกต้องพี่ ครับครับ
ตรงนี้คือเลี้ยวซ้ายไม่ได้เนาะมันมีไฟแดงใช่ไหมครับท่าน
ถูกต้องพี่รอสัญญาณไฟพี่
ถ้าคุณโดนจับเนี่ยว่าตำรวจไม่ได้นะนี่เห็นไหมครับตรงเนี้ยมันจะมีป้ายแต่ฝั่งนู้นเลี้ยวได้
เออมันมีป้ายดูสังเกตดูป้าย ผ่านซ้ายผ่านตลอด
มัน ซ้ายผ่านตลอด
รอหรือรอสัญญาณไฟ
ในด้านนู้นครับ
โอเคพี่ ประมาณนี้
แล้วฝ่าไฟแดงเยอะๆมากครับท่านครับตรงนี้ผมเห็นเยอะมากเลยขนาดตำรวจแบบกวดขันนะ
นี่นะขนาดยืนอยู่
ผมก็
ไม่กลัวไม่กลัว
พยายามนำเสนอ
นำเสนอสิ่งที่ดี
ผมก็จะบอกว่าโอ้โหดีแล้วตำรวจมานะมายืนกวดขันวินัยคือทำได้นะทำได้คือ
ป้องกันเหตุด้วยป้องกันเหตุด้วย
แต่ป้องกันเหตุ แล้วก็
ต่างด้าวเยอะ
ต่างด้าวคือเยอะไหมเอาจับเยอะไหมแต่ละวัน
เยอะ
วันเสาร์วันที่จับเยอะไหมครับท่าน
ก็แล้วแต่เขาก็ปฏิบัติตามกฎดีอยู่
อ๋อหลังๆมาดีไหมหลังๆมาดีไหม
ดี
มีใบอนุญาต ก็มีไหมหรือไม่ค่อยมี
มีก็
อย่างต่างด้าว
เหมือนคนไทยนี่แหละสลับสับเปลี่ยนกันไป
อ๋อ
ถ้าไม่มี
คนไทยเตรียมดับไหมอะชาวย่านนี้ ผมก็ อยากจะให้ท่านเนี่ยประชาสัมพันธ์ช่วยกันหน่อยครับ
ครับพี่
ช่วยเลยครับท่านเนี่ย
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับนะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ใกล้แล้วเดือนนี้เดือนเดียวนะพี่นะเหลือเดือนเดียวก็ถึงเทศกาลแห่งความสุขแล้วนะครับ
ครับ ความสุขครับ
ก็ฝากท่านมีใบขับขี่พกสำเนารถ
ครับ
ปฏิบัติตามกฎหมายถูกต้องก็ประมาณนี้แหละครับไม่ยากเลยส่วนมากเจ้าที่ตำรวจจะดูหมวกเป็นหลักนะครับเพราะเราเสียชีวิตปีหนึ่งนี่15,000 16,000 ศพนะพี่บาดเจ็บอีกเป็นแสน
พอรู้ไหมว่าเขตของท่านประพันธ์เนี่ยคือการเสียชีวิตเนี่ยยอดแบบที่นับได้เยอะไหมปีนี้ในปี67เนี่ย
ก็มีบ้างนะครับในภาพรวมในกรุงเทพนี่ก็ถือน้อยกว่าต่างจังหวัดพี่มันเป็นใช่
น้อยใช่ไหมโอ้ก็ถือว่าน้อยกว่าต่างจังหวัด
การบังคับใช้กฎหมายมันจะเข้มข้นกว่า
ครับ
นิดนึง
ครับ
มันเห็นตำรวจอยู่ตลอดเวลา นะครับ ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยเราช่วงเส้นรองช่วงนี้เส้นรองกลับบ้านเรา
ครับ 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 อ่ะนะครับเราให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับส่วนผมก็จะไปทำธุระต่อ <laughs> พอดีเดินทางไกลนะครับวันนี้พอดีมาเจอพอดี
ไม่รอวันนี้ แต่งตัวหล่อจำไม่ได้
<laughs> จำไม่อ๋อยืนอยู่ตรงนี้จำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้เมื่อกี้เห็นด้วย
อ๋อก็จำไม่
มันรอเราธรรมดามันจะ
จำได้มา
มันหวีผมจำไม่ได้ธรรมดามันจะไม่ออก
อ๋อ <laughs> เหรอ
โอเคพี่
อ๋อก็เลยไม่เดินมาหาผมใช่ไหมอ๋อขอบคุณมากครับท่าน
ครับพี่
ประพันธ์เนาะท่านประพันธ์ท่านน่ารักอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เจอไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับตำรวจหลังๆมา
วันนี้จำจุดนี้พอดีผมมาจำจุดแยกบอลพอดีครับ
โอเคครับท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่ครับครับพี่ครับ
นะขอบคุณมากนะที่มาพูดคุยกันนะประชาสัมพันธ์อย่าทำผิดกฎหมายนะครับผิดกฎจราจรพี่ๆตำรวจเขาก็มากวดขันวินัยจราจรค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเราก็ให้ความเป็นธรรมเขาเราไม่ใช่ว่าในส่วนหนึ่งเรามาด่าเขานะครับผมมันด่าไม่ได้เขาปฏิบัติหน้าที่นะครับนะ โอเคทุกคนผมป้อมมนองต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ